ไม่ให้พูดเพราะครับ
เฮ้ย ไอพี่ด่าเซนอีกแล้ว
ไม่ทันแล้วปะ
ออกอากาศตลอดเลยมีนไม่ได้เลย
แล้วมึงเอาปะ
เอาไอ้เซนเอาอะไร
เอาคุณมีนเอาไหมครับ
ฮะสั่งให้เลยสั่งให้เลยอะไรอร่อยสั่งให้เลย
เอาอันเล็ก
เอาไซส์ S ครับ
ครับ
ไก่ทอดไก่ย่างเอ่ย
ไก่ทอดหรือไก่ย่างผสมกัน
ผสมอ่ะผสม
ไก่ผสมนะ
ครับ
แล้วก็ผักสี่อย่างอะไรบ้างครับ
ผักสี่อย่างเอาอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
เป็นรูป
นี่เหรอ
มี
ใช่ได้มีแตงกวามะเขือ
ผักช
เอาทุกอย่างเลยก็ได้
ี
ทุกอย่างเลยนะ
ฮะกินได้ทุกอย่าง
ไม่มีผักชี
มีผักชีมีถั่วงอก
มีตำลึงนะ
มีตำลึง
แล้วเผ็ด1 ถึง 3เอาอะไร
เอาเผ็ดหนึ่งฮะ
เผ็ดหนึ่งในเผ็ดสุดเผ็ดสามมันน้อยสุดประมาณนี้
เอาเหรอ
โอเคแล้ว
แล้วของกูเอา
โอเคถ่ายโพสนะ โอเคไซส์ไหน
ไซส์เล็กเหมือนกัน
ไซส์เล็ก
ไม่ใส่ผัก
ไม่ใส่ผัก
ไม่เอาเนื้อเลย
ไก่ทอดกับไก่ย่าง
ไก่รวมเนาะ
ใช่
แล้วก็เผ็ดเท่าไหร่จ๊ะ
เผ็ดสอง
เผ็ดสอง นี่ขายให้ทุกคนเลยได้ไหม
ได้ นี่ไง
เผ็ดสอง
เห็นพวกมึงบ่นกันวันนี้กูเลยเอา
โอเค ดีมากน่ารักที่สุด
เขามาถ่ายนี่ไม่ได้เป็นการโปรโมทตอนนี้มีคนดูไลฟ์อยู่เท่าไหร่พี่
200
500
500เหรอไม่สนุกเลยปกติมีนั่งหลายพัน
500 เลยเหรอ มีคนดูอยู่500คนเลย แต่
เท่าไหร่ครับ
จะโอนแล้วไปเลยจ้ะ
นี่
292จ้า
เห็นเงินสะพัดในมือเสี่ยมีนไหมนี่
ของจริง ของจริง
รับมา300นะ
ครับ
โอ้ my god
อันนี้เป็นกระเทียมนะมึง
แล้วเสียต้นน้ำจะเลี้ยงอะไรของเซนนะฮะ
โค้กแล้วกัน
วิเชน
เครื่องดื่ม
เห็นไม่กินน้ำอัดลม
อันนี้ที่ใส่เยอะๆเห็นป่ะไม่ใช่ชีสนะกระเทียม
น้ำเปล่า หืม
วันนี้1,800 บาท
เราเล่น
ขอบคุณครับ
มึงร้านพริกแห้งหายไปไหนแล้วอ่ะ
พริกแห้ง
เจ๊งแล้วเมื่อกี้เดินไปดูมา
มันเจ๊งไปแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาจริงเหรอ
เจ๊ง
มันกลายเป็นร้านชาบูแล้วกูอยากกินพริกแห้ง
ใช่มันเป็นเพราะว่าร้านกูขายดีมากเว้ยเขาก็เลยเจ๊ง
มันไข่แพงเว้ย
คือร้านมึงขั้นแรกก่อนว่าคนละ target กับพริกแห้ง มึงไม่ต้องมากินที่กูอ่ะ
เปล่า กูกลัวความสูง
ทำเดียวฟ้ามากอยากถ่าย
ทำไมวะ
บินไง ไม่น่าเล่น
เราจะได้เพิ่มชีสหนึ่งไซส์
ถ่ายได้ไหมฮะถ่ายได้ใช่ไหม
แต่นะ
ถ่ายได้ ไม่หมายถึงเขาถามกูนะครับ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านของเพื่อนผมเองครับผม
ได้
ครับคนนะครับ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านของเพื่อนผมเองครับเป็นการเอา
อย่างยิ่งเลย
ทาโก้นะครับผมมาผสมกับเคบับนะฮะเพราะว่าไอ้พวกเฮียเนี่ยเอ้ยเพราะว่าไอ้พวกนี้นะครับผมมันไลฟ์อยู่อ่ะเพราะว่าไอ้พวกนี้นะครับผมมันดังด้นนะขับรถไปกินเคบับถึงพัทยานะฮะจากธรรมศาสตร์แค่ซื้อเคบับแล้วขับกลับมานะอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่แบบขี้เกียจจะขับแล้วก็เลยคิดเมนูใหม่ขึ้นมาจนได้ร้านนี้นะครับผม
ภาพโพสภาพโพส
อายุร้อยร้อยร้าน
100 โล
เป็นหนี้นะแต่คนขายอายุน้อย100 โล
เดี๋ยวโดน อีมีชั่ว
นี่คือเป็นเพื่อนกับมีนกันหมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะใครก็ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จัก
เดี๋ยวกูตี
ผมเข้าใจผมก็คิดว่าจะเลิกคบเหมือนกัน
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีนะ
ขั้นแรกมึงกับกูต้องคบกันก่อน มึงยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับกูเลยเอ้ยไม่ใช่ อุ้ยห่อฟอยล์ชำนาญมากเลยเพื่อน
ทานเลยไหมคะ
ทานเลยครับ
อะไรครับอะไรครับ
เรื่องน้ำกินใหญ่มากอะ ดูเม็กซิกันไหมพี่ดูเม็กซิกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะระวังหกนะคะ
ครับ
Oh my gosh
อร่อยไหมพี่ต้นน้ำ ไม่ได้พูดนะ
มา อย่าแย่งกินออกไป
เอาพี่ต้นน้ำอันนี้ตกพี่พี่โกโคแย่งกินใช่ป่ะอันนี้กินได้อันนี้กินได้
ไอ้นี่ มึงทำให้ มึงทำ มึงคิดบทแมสคูลีนไม่ออกเลย
ของไอ้ ซังอะนะ
ยากมากเลย
มีปัญหาอยู่
มีผักกาดแก้วอีกไหมคะ
พี่พรครับ
มีกุ้งถังอร่อยปะ
ขึ้นมา
พอจะเจ๊งแล้วไปกิน
เออไม่มีคนเลยเพิ่งเปิดใช่ปะ
ขึ้นมา
ตั้งแต่ขับรถผ่านมาไม่เคย
พูดสิพี่นุ๊ก
เดี๋ยวผมจะเป็นตัวที่สองให้
พูดไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้ดูไลฟ์ใน IG แท้
เพจสิ
เพจ Kiss Boy เหรอ
เอาจริงไลฟ์ไม่ต้องมีอาถรรพ์นั่นเลยเว้ยทำให้คนที่มาถือกล้องอ่ะเป็นใบ้ ทุกคน
ลองถือ
ให้เพื่อนมีเมามีนดีกว่า
ได้ค่ะ
เพื่อนมีนได้ไหม
ได้เลยค่ะ
มีอะไรจะเมามีนไหมฮะอยู่ในห้องมันไงบ้าง
ไม่อยู่
ไม่เจออยู่ในห้องไม่เจอ เอางี้ ไปเรียนใช่ไหม
พูดเลยเออ
ใครทำงาน
พี่ตลกกว่าจริงเวลาทำงานกองนี่จริงจังมากครับ
ทำอะไรอ่ะผมรู้มาว่าตอนขนาดไป
อยู่
มีกันที่พม่ามีนยังตั้งใจที่จะโทรมาทำงานกับเพื่อน ต้องตบมือให้ความขยันของเขามาก
ตบมือ
นะฮะ
อะไรวะ
นั่นแหละ
เอาสลัดเอาชีสไหม
หรือกินข้าวผัดร้านนี้ดีวะ
ได้
พี่น้ำไปกินข้าวผัดร้านนี้ข้าวผัดร้านนี้ก็อร่อย
แล้วก็ ไก่ทอดเอาผักอะไรบ้างเอ่ย
เนี่ยร้านข้าวผัด
เอาไก่ ผักอะไรครับ
ถามพี่นุ๊กพี่นุ๊กอยากกินอะไร
อยากกินกุ้งถัง
พี่นุ้ยอยากกินกุ้งถังเหรอพี่นุ้ยไปกินกุ้งถังนี้เพราะผมกินข้าวผัดเสร็จแล้วเรียกแล้วกัน
เอาโอเลี้ยงได้ไหม
กินข้าวกุ้งถัง
กุ้งถังกุ้งถังโอเลี้ยง
ข้าวผัดโอเลี้ยง
อ๋อไม่
ผมกินนี่ผมก็อิ่มแล้ว
ข้าวผัดเรากินกับโอเลี้ยง
มันจะเป็นข้าวแดง
เอาเหรอ
มีเลี้ยงโอไม่เลี้ยง
ถ่ายโปรโมชั่น
ใครไม่เลี้ยง
โอเค
ไม่รับเลี้ยงใครไม่เลี้ยง
ชิ้นที่สองทานเลยไหมคะ
ชื่อคุณอะไร
ทานเลยครับทานเลยทุกชิ้นครับ
แม็กรับมา500นะครับ
เดี๋ยวต้นน้ำก็อิ่ม
เวรี่กูดมาก
มันใหญ่เกิน
ผมเพิ่งรู้ว่าดินแดนธรรมศาสตร์มีอะไรให้กินเยอะมาก เยอะเยอะกว่าดินแดนมสว
นี่ของ
ดินแดนประสานมิตรมีอะไรให้กินรอบๆน้อยมากมีอะไรทานน้อยขอบคุณครับครับ ผมจะลองชิมดูนี่ต้องผู้สมนาคุณ เพื่อนมีนนะฮะเสียมีนต้องเรียกเสียมีน
ถ้าใครมากันนะครับผมแล้วมาทานที่ร้านนะฮะแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนของมีนนะครับ ร้านจะไม่ขายให้ ร้านจะขึ้นราคา
กินยาก
ครับ
กินยาก
มึงเอาเกมเกียมอ่ะ
รอบที่แล้วนั่งกินคนเดียวคือมือแบบ เปิดทั้งมือ
อร่อยมากฮะ
ของกูของหัน
คือของบินไม่ใส่ผักนะคะ
ใช่ครับ
ทำไมมีไม่ใส่ผักคะ
เพราะช่วงเนี้ย
ของมีเอามะเขือเทศเยอะ
5มันเยอะใช่ป่ะถ้าเรามีต้นไม้อะต้นไม้มันก็จะช่วย ดูดซับฝุ่นดูดซับอากาศให้อากาศ
จบแล้ว
ก็ใช่ไงที่ไม่กินผักอะเพราะว่าแบบช่วงนี้PM 2.5มันเยอะใช่ป่ะล่ะถ้าเราแบบ ตัดต้นไม้ตัดไม้ทำลายป่าเอาพื้นที่สีเขียวออกไปจากประเทศไทยเยอะเท่าไหร่มันก็จะมีพื้นที่สำหรับการฟอกอากาศน้อยลง
อ่ะกินเข้าไปกิน
มีสีข้างถลอกแล้วอ่ะ
จริง
เอาไซส์ S แล้วก็ไก่ทอดไก่ย่างเลย ไก่ย่างครับผักอะไร
เสื้อสีอะไรนะ
ขาว
ทำไมมีหลายสีติดมาวะ
มะเขือเทศกับ
สาหร่าย
มันถลอกนะ
อ๋อ
มะเขือเทศอย่างเดียวนะแล้วก็เผ็ดเท่าไหร่เอ่ย3
4
เอาเป็น1นะครับชื่อคุณอะไรครับ
ขายดีมากไม่น่ามาโปรโมทมันเลยมันขายดีอยู่แล้ว
รับมา100ครับ
เปิดร้านคู่แข่งดีกว่า
ไม่ได้นะ
ชื่อ
ทาเก้
ทาอันนี้ชื่ออะไรนะทาโก้ทวิตใช่ป่ะผมชื่อทาโก้เติร์ดใช่ไหม
ทาโก้สเต็งไอ้สัสตรงเดี๋ยว
21 บาทครับรอสักครู่นะขอบคุณครับ
ได้เลย
อันนี้แค่เอาไอ้นี่เผาไฟใช่ป่ะแล้วผมจะตั้งเป็นไอ้นี่ขึ้นมาเลยตั้งเป็นเตา
มีนาเกมเกียมใช่ปะ
เกินไปเกินไปมึงเกินไปมึง
เฮ้ยปกติปะ
เอากำลังดีอ่ะ
เอาครึ่งหั่นครึ่งใช่ไหม
ฮะ
หั่นครึ่งอีกอันนึงเก็บปะหรือว่ากินเลย
อีกอันหนึ่ง กินเลย
กินทั้งสองครึ่งเลย
กินทั้งสองครึ่งเลย
ที่กรุงเทพ
ฮะ
ที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
อีกอันหนึ่งเอาไปให้ใคร
กินรังสิตไม่ได้เอาไปให้ใครจะเอามาแบ่งกันกินนี่แหละ
จริงใช่ไหมครับ
จริง จริง
คนที่เล่นกับมึงใช่ไหม
มึงไม่เป็นแฟนคลับซีรีส์เลย
ก็คือเป็นคนที่ดูหนังเพื่อนแต่ว่าจำชื่อเพื่อนไม่ได้
ขอโทษ
มึงลองเล่นมึงลองเล่นเป็นเอดิพี
เอ้ยพี
ไอ้นี่ชอบเล่น
ชอบเล่นมากชอบเป็น
นี่ชอบเล่นมุก
มึงชอบเป็นพีทเหรออ่ะงั้นมึงเป็นเอ
ได้เราเป็นเอให้
เพื่อนกูเป็นพี
เอครับ วันนี้เอจะกินอะไรดีครับ
ว่าไงพี
เราอยากทำให้เอกินดูอะครับ
คือแบบได้ดูแล้วแบบ เล่นอะไรลงไปเนี่ย
ให้น้องเล่นพีทด้วยกัน
พี่คุยกับพีท
พี่คุยกับพีทสิ
พี่คุยกับพีท
เอาแล้วนี่คือออกไลฟ์เหรอ
ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวจะตัดทำรายการด้วย
อ๋อ
พี่คุยกับพีทพี่คุยกับพีท
พี่คุยกับพีทหน่อย
ครับ
เอาเอเล่นไงนะ
พีทไปได้พีทได้พีทได้พีท
ครับ ต้องพูดอะไรวะ
พูดอะไรพูดอะไรก็ได้
อันนี้คืออะไรอะครับอันนี้คือทาโก้ทวิตครับเอลองกินไหมครับของเราอร่อยมากเลยนะ
เราลองชิมแล้วก็อร่อยดีนะ
โอ้ยกูปวดหัวว่ะ พวกมึงกลับไปเรียนกันก่อน
ไม่ได้
กลับไปเข้าป.1กันก่อนแล้วค่อยมาคุยกันไปแล้วมึงเจอกัน
บ๊ายบาย
ครับ
มาทาโก้ทวิตได้นะคะ
โอ้โหมึง ขายของเป็นสปอนเซอร์เลย
นะฮะ
อีก5
อันนี้ผมแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ลองกินดูอร่อย
อร่อย
อันนี้อร่อยจริงๆเลย
อร่อย
ไปชวนกินพี่ลองไหม
เอาเลย
อร่อยจริง
แบ่งกับพี่หนุ่มก็ได้
ไปกินกุ้งแล้วล่ะ
แซวเล่นนี่มึงไม่โกรธใช่ไหม คำถามนะคำถามนะ
แซวเรื่องอะไรวะ
แซวแซวแซว ชอบแซวไง ลูกน้ำไม่ต้องขอหรอก เราไป
รถคันนี้ลืมปิดไฟ
น่าจะบอกเขายังไงว่าแบบเขาเปิดไฟอยู่
เฮ้ยเขาไม่ลองเลย
เขานอนอยู่ข้างหลัง
จริงเหรอ พี่จะปิดให้หน่อยพี่จะปิดให้หน่อย
ปิดไฟให้เขาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแบตเขาจะหมดอ่ะ
พี่จะปิดให้หน่อย
โอ้ยมีน
เขาอยู่ในร้านก็บอก
ไม่ไหนกันหรอ
ไม่อะไรไหม
อร่อย
ครับ นี่นะฮะหลังจากมีนพาเราไปมาหลายร้านเราก็พบกับร้านที่ เราจะได้กินแล้ว
ต่อโต๊ะไหม
ต่อโต๊ะมา
ต่อตัวเลยอ่ะ ขี่คอแทน
ได้ครับมาเห็นว่ามันได้ไหมเพื่อน
ทำไมเขาทำให้เต็นท์ใหญ่มากเลยอ่ะแล้วดูเพื่อนผมทำให้ผมเต็นท์
อะไรนะ
เขาทำให้มึงใหญ่มากเลยแล้วเขาทำให้กูชิ้นเล็ก
เขาก็มึงหั่นครึ่งไงแบ่งกับพี่นุ๊กใช่ไหม
ทำไมเมื่อกี้เขาเล่นเป็นทีแล้วเขาไม่รู้จักเราล่ะ
เขารู้จัก
อ๋อ
แต่เขาจำชื่อไม่ได้เลย เพื่อนกูรู้จักมึงในทางคณะ
ใช่เหรอ มารู้จักเราด้วยเหรอ
ไม่มึงต้องถามว่าในทางที่ดีเหรอ
ในทางที่ดีเหรอ